สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ พอดีผมไปเห็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลิปของชาวเวียดนามช่องนี้ไม่ใช่ช่องธรรมดานะครับมีผู้ติดตามเป็นล้านคน สิ่งที่ผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือว่าช่อง YouTube ช่องนี้นะครับผมมันสร้าง fake news คือ มันกล่าวหาว่า นายกไทยนะครับผม บอกว่า เวียดนามเนี่ยมีนิวเคลียร์นะครับไทยกล่าวหาว่าเวียดนามเนี่ยซ่อนคลังแสงนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ไว้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีขนาดนั้นจริงอ่ะเชื่อไหมก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้นะ ผมไปนั่งค้นหาว่ามีใครพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมมีใครพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหม ผมไปค้นหาแบบเกือบชั่วโมง ไม่มีสักข่าวเลยมีแต่เขาพูดถึงเรื่องสงครามเวียดนาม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 แต่ไม่มีใครเอา ไอ้ข่าวที่ว่าเวียดนามเนี่ยซ่อนอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ไว้ไม่มี ผมก็เลยฟันธงไว้เลยว่าแม่ง fake news อีกแล้ว <coughs> เวียดนาม คือแม่งชอบสร้างเรื่อง ให้คนเวียดนาม ให้คนเวียดนามเกลียดประเทศอื่น เนี่ยคุณรู้ไหมพอแม่งทำคลิปวิดีโอคลิปเนี่ย คนเข้ามาคอมเมนต์ด่านายกไทยด่าประเทศไทย ผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับเข้าไปดูกันเองได้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งคลิปนี้มันถูกอัปโหลดไปเมื่อ10กว่าชั่วโมงเองนะทุกคนนะ10กว่าชั่วโมง ประเทศนี้มันชอบสร้างเรื่องจริงๆนะผมพูดตรงเลยนะประเทศที่ fake news ที่สุดเนี่ยคือเวียดนาม ผมทำ YouTube เนี่ยเพราะว่าประเทศนี้เลยผมพูดตรงๆเลยประเทศนี้ชอบสร้างเรื่องโกหกสร้างเรื่องหลอกลวงหลอกให้แบง ปั้นน้ำเป็นตัว มากมายหลายเรื่องที่เวียดนามแม่งชอบสร้างเรื่องมาโจมตีไทยทั้งที่ไทยแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรให้พวกมันเลย นะฮะแต่แม่งชอบสร้างเรื่องสร้างราว นะฮะคือผมพยายามไปค้นหาข่าวนะ <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ค้นผมพิมพ์ว่า เวียดนามซ่อนอาวุธนิวเคลียร์เวียดนามมีอาวุธนิวเคลียร์นิวเคลียร์มีอยู่ที่เวียดนามเวียดนาม แอบ เก็บอาวุธอะไรเงี้ยผมไปค้นหาหมดเลยคือผมไม่รู้จะค้นหาคำไหนละเรื่องเกี่ยวอาวุธนี่นะปรากฏว่ามันไม่มีแล้วก็ไม่มีสำนักข่าวไหนของไทยแม่งหาทำด้วย นะฮะที่ผมเจอเยอะที่สุดก็จะเป็นแบบ เรื่องอเมริกากับเวียดนามแล้วก็ทำไมที่ อเมริกาถึงไม่ยอมใช้นิวเคลียร์กับเวียดนามตอนที่เขารบกันคือเขาตั้งคำถามในพันทิป แต่ผมไม่เห็นมีเลยนะครับนิวเคลียร์ผมบอกเลยว่าถ้าเวียดนามมีนิวเคลียร์เขาไม่ปล่อยคุณไว้หรอกครับเขาไม่อยากให้ประเทศไหนมีอาวุธสงครามขนาดนี้นิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากเลยนะคือถ้าเกิดไปโดนประเทศไหนเนี่ยก็คือแบบตายกันทั้งหมดนะครับผมอาวุธนิวเคลียร์นะครับผมแต่นี่คือ ช่อง YouTube ของเวียดนามเข้าใจแหละว่าประเทศนี้แม่ง ปลูกความรักชาติเหมือนลาวอ่ะเหมือนกัมพูชาน่ะปลูกความรักชาติแต่แม่งการปลูกความรักชาติของพวกเขาคือใส่ร้ายประเทศอื่นเว้ย นะฮะแม่งผมเกลียดจริงๆเลยพวกนี้นะครับผมคือ เหมือนประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยกล่าวหาว่าเวียดนามเนี่ยซ่อนอางคลังแสงนะเป็นนิวเคลียร์นะอะไรนะอย่างเงี้ยครับผมคนเวียดนามแม่งไปดูแม่งก็โง่ด้วยนะทุกคนเชื่อ คือคนเวียดนามเนี่ยข้อดีของพวกมันคืออะไรป่ะมันเชื่อทุกคนที่มาพูดเรื่องโกหกแต่มันจะไม่เชื่อความจริงที่เราไปนำเสนอนะฮะ ผมก็อยากบอกจริงๆเลยว่าพวกเวียดนามเนี่ยมันเหี้ยจริงๆนะจริงใครที่จะชื่นชมเวียดนามนะผมบอกว่าคุณเข้าใจผิด คนที่เขาชอบเมืองไทยมันมีนะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ไม่มีคนที่เกลียดเผด็จการมีนะครับอย่าลืมนะครับว่าเวียดนามเนี่ยมี2ฝั่ง ก่อนที่เขาจะมารวมประเทศกันเนี่ยมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ นะฮะเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้มันไม่ใช่ถูกกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยเป็นประเด็นถกเถียงแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับไทยแต่ผมไปเห็นข่าวมาว่าทางเวียดนามเหนือเนี่ยไม่พอใจรัฐบาลกลางคือว่าไม่ค่อยพัฒนาทางเวียดนามเหนือเลยนะครับกับการกับพัฒนาทางด้านเวียดนามใต้อย่างเดียวเรื่องนี้ก็เอามาคุยกันนะครับคือเวียดนามเหนือเนี่ยแม้แต่โรงเรียนถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาก็ไม่ทำให้เขาคนที่เวียดนามเหนือเนี่ยเขาก็บ่นอะไรมากไม่ได้แต่ว่าคนที่บ่นได้เนี่ยก็คือคนที่ออกไปนอกประเทศแล้ว นะฮะพวกมันจะมีคนที่ต่อต้านเหมือนลาวอ่ะเหมือนคนลาวอ่ะ เหมือนคนลาวครับผมที่หนีออกไปต่างประเทศก็โจมตีรัฐบาลตัวเองอย่างนั้นนะครับผม แต่พวกเขามีหลักฐานมีข้อมูลแต่นี่สิ่งที่ผมไม่พูดไม่ชอบที่สุดคือเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเวียดนามถ้ามึงรู้ขนาดนั้นอย่างน้อยก็ต้องมีข่าวสิไทยเขาออกข่าวกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเอ้ย คนรัฐมนตรีต่างประเทศเราจะต้องกล่าวหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยว่าเอ้ยประเทศนี้มีอาวุธนิวเคลียร์โน่นนี่นั่นมันไม่ใช่จะพูดเล่นๆนะเรื่องพวกนี้นะฮะแต่ ยูทูบเบอร์เวียดนามแม่งทำครับผม ทำคลิปบอกว่าไทยเนี่ยนะครับบอกว่าเวียดนามซ่อนอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่นะฮะเดี๋ยวลองไปอ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ฟังดูว่าพวกเขาเนี่ยคนเวียดนามจะเข้าไปคอมเมนต์ยังไงกันบ้างนะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเวียดนามเนี่ยมีอาวุธ นิวเคลียร์ขนาดนั้นนะครับผมไม่ใช่หน้าที่ของอีกฝ่ายที่จะรู้ผมหวังว่าเวียดนามจะพัฒนาต่อไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีคลังแสงนิวเคลียร์2กระบอกซึ่งหนึ่งในนั้นฝากไว้ในปากของนายกรัฐมนตรีของไทยนอกนั้นจะยังคงอยู่ที่คลังแสงแห่งหนึ่งในสหรัฐดูดิครับพวกมันโอ้โหสุดยอดคือเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่แม่งหลงตัวเองคิดว่าตัวเองนี่เก่งชิบหายเลยผมพูดตรงๆเลยนะเหมือนกับบอกว่าไทยเราเนี่ยแม่งเด็กจะมาผมเคยเห็นหลายคลิปนะที่พวกมันพูดว่าเฮ้ยจะมาบุกไทยเหรอโอ้ยเดี๋ยวเด็กไทยแม่งร้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเฮ้ย ผมเชื่อครับผมถ้าเกิดจะรบกันจริงๆอะผมคนนึงแหละที่จะขออาสาไปผมพูดตรงนะผมไม่ได้พูดแต่ปากนะครับถ้าประเทศชาติแม่งต้องการทหารเนี่ยผมตายผมก็ยอมเอาจริงนะแต่ผมเกลียดที่สุดคือพวกที่ดูถูกประเทศอื่นนะแล้วแบบคิดว่าตัวเองนี่เก่งชิบหายเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อมาคนเวียดนามเขาบอกเวียดนามควรได้รับอาวุธนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพด้วย มึงไม่มีสิทธิ์ได้รับอาวุธนิวเคลียร์ครับผมถ้ามึงได้อาวุธนิวเคลียร์มึงก็ต้องเป็นเหมือนเกาหลีเหนือนั่นแหละ นะเป็นเหมือนเกาหลีเหนือเป็นเหมือนรัสเซียนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความเป็นความลับที่สุดยอดและไม่ควรรั่วไหลออกสื่อมวลชนหรือเว็บไซต์รวมถึงหนังสือพิมพ์ในประเทศใต้หากมีเราต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปฏิเสธมันนะถ้าเกิดนี่ยังคิดว่าตัวเองมีนะถ้ามีก็ต้องปฏิเสธนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกในความเห็นของผมโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ควรเปิดใหม่อีกครั้งเนื่องจากจะมีความเสี่ยงนะครับและจะมีแผ่รังสีมลพิษไม่ปลอดภัยเป็นเวลากว่า100 ปีอยากมีไปเลยครับผมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่ผมไม่นี่นะไทยเรามาถูกทางแล้วนะครับที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับเป็นพลังงานกังหันลมเอ่ยพลังงานแสงอาทิตย์เอ่ยแล้วก็พลังงานเขื่อนเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับอย่าอยากได้นิวเคลียร์ผมบอกตรงบางคนเนี่ยกระสันเหลือเกินอยากได้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ผมคนนึงแหละที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดูครับผมขนาดไทยเราอ่ะไม่ค่อยมีปรากฏการณ์แผ่นดินไหวนะ ผมยังไม่แนะนำให้สร้างเลยคุณดูญี่ปุ่น ทุกครั้งที่มีการแผ่นดินไหวประเทศญี่ปุ่นเขาจะกลัวที่สุดคือนิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะฮะอย่างเช่นล่าสุดที่ญี่ปุ่นแผ่นดินไหวเนี่ย 7.6 ริกเตอร์เนี่ยแบบโอ้โหกลัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กันชิบหายเลยนะผมก็ไม่เข้าใจผมเข้าใจแหละว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ มันเป็นพลังงานที่มันปล่อยพลังงานให้ได้เยอะมันเพียงพอต่อความต้องการหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกเวียดนามจำเป็นต้องเรียนรู้เทคโนโลยีนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วปรับปรุงและทำให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้นเพื่อปกป้องประเทศนะฮะคือยุคนี้แล้วนะครับผมพูดตรงๆเลยนะว่าไม่มีใครเขาอยากจะมาทำลายประเทศนั้นประเทศนี้เว้นแต่ว่านะครับผม คือที่เราดูนี้มีปัญหากันอยู่เนี่ย ไต้หวันกับจีน คือไต้หวันเนี่ย มัน ไต้หวันกับจีนเนี่ย ไต้หวันกับจีนเนี่ยมันมีคนอยู่2กลุ่มนะคนกลุ่มนึงบอกว่าอยากเป็นจีนเดียวอีกคนนึงบอกว่าอยากแยก นะฮะแม้แต่คนไต้หวันเองก็ยังอีกคนนึงครึ่งนึงนะครับอยากเป็นจีนเดียวก็คืออยากรวมกับจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะแต่ไต้หวันมันเป็นเพียงเกาะเล็กๆถูกไหมทุกคนนะฮะเราหรือว่าเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ย มันปกครองกันคนละอย่างนึงเลยนะฮะแล้วก็ยูเครนกับรัสเซียยูเครนกับรัสเซียเนี่ยผมพอเข้าใจได้นะเพราะว่ามันเคยเป็นโซเวียตมาก่อนนะฮะแล้วยูเครนมันแยกตัวออกมาแล้วก็ยูเครนเนี่ยมันอยากเข้านาโต้เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ รัสเซียเขาไม่ยอมนะไม่ยอมให้เข้านาโต้อะไรประมาณนี้นะผมไม่ค่อยรู้อะไรมากมายแต่ว่าที่จะฮึมฮัมฮึมฮัมกันเร็วๆนี้ก็เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับผมแล้วก็ ที่ดูท่าทีกันอยู่ก็ อะไรนะไต้หวันกับจีนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสู้กันจริงๆอ่ะไต้หวันคงทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมเพราะว่าจีนแม่งโหเกาะกับประเทศเนาะมันต่างกันเยอะนะฮะแต่ก็นั่นแหละขอให้ไม่เกิดขึ้นขอให้พวกเขาคุยกันได้แล้วกันนะครับผมแต่สิ่ง ที่ผมพูดให้เพื่อนฟังก็คือแม่งความ fake news ของเวียดนามคือ number one จริงๆ fake news ของเวียดนามคือ number one นะฮะโคตร fake news โคตรสร้างเรื่องสร้างราวมาด่า คือมีอยู่ช่องนึงนะผมติดตามอยู่ตลอดแต่ตอนนี้มันเงียบไปละสร้างเรื่องสร้างราวว่าคนไทย ล้วงกระเป๋าโน่นนี่นั่นใน เกาหลีในอะไรเนี่ยจนคนเกาหลีเกลียดชังอะไรอย่างเงี้ยนะแบบโอ้โหแม่งสร้างเรื่องแล้วก็ดาราดังมาเที่ยวไทเลอร์สวิฟต์นะครับมาเที่ยวเมืองไทยถูกคนไทยดูถูกโน่นนี่นั่นคือแม่งสร้างเรื่อง fake news นะครับผมมาด่าประเทศไทย นะฮะก็ส่วนไอ้เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆวางลิงก์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์เข้าไปดูได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ